วัสดีค่ะ วันนี้พี่นินก็มาทำวีซ่านะคะที่ตึกสาทรซิตี้เนาะทำเสร็จเนี่ยเวลาเที่ยงเป้งพอดีเลยนะคะ แล้วก็นึกในใจว่าโหไม่อยากไปทานอาหารที่แบบคนเยอะๆเบียดๆเลยอะไรเงี้ยปกติพี่นินจะชอบเงียบๆใช่ไหมคะต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะคะ ด้วยความโปรดปรานและ favor พิเศษของพระเจ้าเนี่ยทำให้อยู่ดีพี่นินก็ได้มานั่งทานที่นี่เลยนะคะชั้น 28 เป็นของ Bangkok Club ซึ่งปกติต้องเป็น member เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของทางแบงก์กรุงเทพด้วยนะคะ ที่ทำให้พี่นินได้ขึ้นมานั่งทานเงียบๆวันนี้ แล้วก็อยากทานอาหารอิตาเลียน ก็มีอาหารอิตาเลียนพอดีได้ทานสปาเกตตี้เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่นินรู้เลยว่าเป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าจริงๆนะคะ เราไม่สามารถมาอย่างเงี้ยได้เลย ก็เลยทำให้พี่นินนึกถึงข้อพระคัมภีร์โปรดให้เป็น1ใน3ของที่ท่องจำแล้วก็ชอบเลยนะคะ มาจากสดุดีบทที่ 37 ข้อ 4 นะคะ ซึ่งเป็นข้อที่พี่นินเอาไว้ในหน้าจอ iPad พี่นินด้วยตามรูปนี้เลยนะคะ Take delight in the Lord and He will give all your heart desire จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะประทานสิ่งที่ใจของท่านปรารถนานะคะ พี่นินก็ขอขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันดีๆวันหนึ่งก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ